ห้าสิ่งที่ทำให้การขายของออนไลน์ของคุณไปไม่ถึงไหนมาดูกันนะครับคำถามหนึ่งที่พี่ต๊ะเจอน้องบอกบ่อยสุดๆถามบ่อยสุดๆนะว่าทำยังไงหนูอยากได้ยอดเยอะๆนะครับซึ่งมือใหม่ในการขายของออนไลน์เนี่ยส่วนมากมักจะติดปัญหา ห้า ข้อนี้ ซึ่งถ้าเกิดเรารู้นะ เราสามารถไปสเกลยอดได้เยอะเลยนะฮะไหนมาดูซิข้อแรกนะครับข้อแรกเลยที่มือใหม่นะครับกลัวกันมากๆ หรือมือเก่าบางคนก็ยังกลัวอยู่คือเรื่องของการกลัวการจ้างคนนะครับบางคนเนี่ยนะฮะขายของเนี่ยโอ้โหแบบขายดีมากนะฮะได้ประมาณแบบวันหนึ่งห้าสิบออเดอร์ร้อยออเดอร์นะครับร้อยห้าสิบออเดอร์เชื่อไหมไม่เคยจ้างคนเลยแพ็คเองขยันมากนะครับตื่นมาตีสี่นะฮะมานั่งทำออเดอร์มานั่งทำคอนเทนต์มานั่งโพสต์ของนะครับสรุปบิลเสร็จปุ๊บนะแปดโมงเริ่มแพ็ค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 เสร็จบ่ายสามบ่ายสามมานั่งสรุปบิลสรุปบิลนั่งตอบคำถามนั่งทำคอนเทนต์นั่งหาของปวดหัวมากครับซึ่งตรงนั้นอ่ะมันทำให้คุณประหยัดได้ก็จริงนะคุณอาจจะแบบโหยฉันนี่คุม cost ได้ดีมากแต่คุณเชื่อไหมการที่คุณมานั่งแพ็คของวันละ ห้าถึงหก ชั่วโมงถ้าเกิดคุณนะฮะเอาเวลานะมานั่งคิดคอนเทนต์มานั่งหา product เจ๋งๆมานั่งทำ marketing แล้วเอานะครับ สี่ห้า ชั่วโมงนั้นไปจ้างคนอาจจะวันละสี่ร้อยหรือห้าร้อยบาทคุณจะได้ยอดเพิ่มขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับการจ้างคนเนี่ยมันไม่สำคัญว่าจ้างมาทำไมแต่ว่าเราจ้างคุ้มค่าหรือเปล่าและถ้าเกิดมาจ้างทำงานที่มันไม่สำคัญและเอาตัวเราเอาเวลาที่สำคัญของเรานะครับเวลาผู้ประกอบการเนี่ยมาทำสิ่งที่สำคัญจริงๆด้าน marketing หรือการขายตรงนี้จะคุ้มค่ามากกว่านะครับข้อต่อมาคือนะครับไม่สามารถรักษาคนเก่งไว้ในองค์กรได้นะครับสิ่งที่เราบอกนะครับว่าวันนี้เราทำธุรกิจใช่ไหมอันนี้ข้อนี้นะจะตรงกันข้ามจากข้อตะกี้เลยข้อตะกี้คือไม่กล้าจ้างใช่ไหมข้อนี้คือกล้าจ้างแต่ว่าไม่ได้สามารถรักษาคนไว้ได้นะซึ่งบางทีนะครับอัตราการ turnover ที่อยู่ในองค์กรเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้บางองค์กรเนี่ย turnover เยอะมาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือต้นปีนะครับพนักงานชุดหนึ่งปลายปีพนักงานอีกชุดหนึ่งนะซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวมากนะครับเพราะว่าคนคนหนึ่งเนี่ยที่เขามา training แล้วนะครับกว่าจะสอนให้เขาเก่งได้กว่าจะทำให้เขา pro ได้กว่าจะรู้เรื่องนะครับโหเราจะสูญเสียนะครับงบประมาณไปกับการ training เขาเยอะมากๆเพราะฉะนั้นนะครับบางทีเนี่ยเรื่องของการที่คนอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยบางทีมันอาจจะมองหลายๆข้อนะไม่ว่าจะเป็นเราเองที่เป็นเจ้าของใช่ไหมหรือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรเราสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ผลตอบแทนความยืดหยุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นประเด็นที่คุณต้องไปขบคิดว่าทำไงนะครับให้คนคนหนึ่งเนี่ยที่มาอยู่กับบริษัทคุณเนี่ยแล้วก็สามารถนะครับอยู่กับคุณให้ยาวนานที่สุดเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับถ้าเกิดคุณมีพนักงานคนหนึ่งเก่งมากแล้วเขาลาออกไปนี่คือคุณ set zero นะคุณอาจจะต้องไปนั่งหาคนที่เก่งเท่าเขาหรือว่าอาจจะต้องไปหาคนที่เก่งน้อยกว่าเขาแล้วมา training ซึ่งปวดหัวมากๆเราไม่ควรจะเสียเวลาไปกับการ training คนใหม่ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณได้เพชรมาแล้วเก็บไว้ให้ได้นะครับข้อต่อมานะครับจังหวะสเกลนะครับไม่สเกลนะความหมายของพี่ต๊ะคืออะไรครับบางทีนะครับบางจังหวะเนี่ยเราได้ product ที่ดีๆมานะเราได้ product ที่ดีมาเราเจอคอนเทนต์เทพ product เทพนะครับแล้วทีเนี้ยแทนที่เราจะ scale ad อัดงบสู้นะครับ โกยยอดขายได้เยอะนะบางทีเรากลัวครับหลายๆคนแบบแบบไม่กล้าสเกลนะครับกลัวแบบว่าสเกลแล้วเดี๋ยวจะแบบไม่มีเงินซื้อของกลัวสเกลแล้วไม่มีคนแพ็คกลัวสเกลแล้วเหนื่อยคือกลัวรวยบางคนนะฮะจะบางทีนะครับเนี่ยปัญหาพวกการสเกลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ปลายทางมากเลยนะคือถ้าเกิดมีจังหวะสเกลได้นะสเกลไปก่อนอัดงบไปก่อนนะฮะได้ยอดมาแล้วค่อยคิดถึงวิธีการแพ็คคิดถึงวิธีการ management ที่หลังนะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ยติดตรงนี้จริงๆคือมีจังหวะแล้วนะครับอัด ad ได้ไม่ยอมอัดนะครับจะมีจังหวะอัดได้อัดไปก่อนเลยนะฮะปัญหามาที่หลังนะฮะยังไงตอนวันนี้คุณต้องขายของให้ได้ก่อนครับข้อต่อมานะครับอย่าฝากความหวังไว้ที่แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเป็น pain point ของพี่ต๊ะเลยนะครับที่พี่ต๊ะทำธุรกิจมาในปีแรกปีนั้นนะพี่ต๊ะเนี่ยอัดกับ Facebook เลยนะอัดกับ Facebook ยิงโฆษณา Facebook แพลตฟอร์มเดียวเลยยิงเข้า inbox เชื่อไหมปีแรกเนี่ยอย่างที่รู้ๆกันนะครับขายได้ร้อยล้านปีที่สองต่อมานะครับคู่แข่งมาเยอะขึ้นนะฮะใครก็ยิงโฆษณา Facebook มันง่ายใช่ไหมเข้ามาแข่งเข้ามาแข่งเข้ามาแข่งไปว่านะครับธุรกิจเราเนี่ยมันผูกติดกับ Facebook อย่างเดียวเลยนะครับวันไหนที่คู่แข่งมาเยอะมายิง ad กับเราเยอะเราก็แย่นะครับวันไหนที่นะครับ Facebook แบนนะครับ Facebook ปิดร้านของเราอย่างพี่ต๊ะเนี่ยเคยโดนปิดเพจไปห้าวันเชื่อไหมยอดหายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรครับเพราะว่านี่เราฝากความหวังไว้แพลตฟอร์มเดียวนะครับถ้ามีโอกาสนะครับมีกำไรมากพอให้กระจายความเสี่ยงนะครับไม่ว่าคุณจะไป TikTok ก็ได้ ไลน์ Ad ก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นเรื่องของเยอะแยะเลย Google Ad นะครับ Twitter พวกเนี้ยหรือการจ้างบล็อกการจ้างอินฟลูเอนเซอร์พยายามกระจายนะครับ traffic ไปในหลายๆจุดเมื่อเรามีปัญหานะครับเรามีปัญหาใน traffic ช่องทางหนึ่งใน channel หนึ่งนะครับเราก็ยังมีอีกหลายๆ channel เหลืออยู่เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้คุณลองไปดูว่าธุรกิจของคุณเนี่ยนะครับฝากความหวังไว้กับแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งหรือเปล่านะอันนี้ต้องแก้เลยนะถ้าเกิดใครพึ่งความหวังไว้กับแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับนะข้อต่อมานะครับไม่โฟกัสในธุรกิจนะครับอันนี้เป็นปัญหาสำคัญมากผู้ประกอบการหลายๆคนนะครับเป็นเจ้าของร้านค้าหลายๆคนบางคนนะครับทำยอดนะครับได้เดือนหนึ่งห้าแสนบางคนทำยอดได้เดือนหนึ่งหนึ่งล้านคิดว่าตัวเองรวยแล้วคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วก็เริ่มชิลเริ่มเที่ยวนะครับเริ่มไปใช้เงินนะครับตรงนี้เป็นจุดที่มือใหม่พลาดกันเยอะมากๆนะครับวันนี้นะพี่ต๊ะบอกได้เลยว่ามันยังจะไม่มีจุดชิลได้จนกว่าธุรกิจเราจะเป็นธุรกิจที่มั่นคงจริงๆมียอดเยอะๆมีทีมงานมี manager ที่เก่งๆมาดูแลเราโอเคถ้าเกิดถึงจุดนั้นมีระบบวางไว้หมดแล้วเนี่ยคุณชิลได้แต่ถ้าเกิดวันนี้นะครับมันมีอะไรบางอย่างที่มันยังผูกติดกับคุณอยู่นะครับคุณยังต้องทำงานอยู่แล้วคุณไปชิลนะเชื่อไหมทุกคนที่ไปเจอนะพอยอดมากนิดหน่อยเริ่มเที่ยวเริ่มใช้เงินเริ่มไม่โฟกัสยอดจะ drop ลงเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญคือนะครับคุณนะครับจะต้องโฟกัสธุรกิจคุณนะครับถ้าเกิดทำได้ตามเนี่ยพี่ต๊ะรับรองพี่ต๊ะเคยเจอเพื่อนหลายๆคนมาแล้วนะที่โฟกัสธุรกิจนะหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีพอปีที่ห้าธุรกิจเขานะครับวางเป็นระบบหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบบัญชีโลจิสติกคลังสินค้า sourcing นะครับ marketing พอเป็นระบบหมดปุ๊บระบบ run ได้ตัวเองตอนนั้นคุณถึงจะเริ่มชิลได้เพราะฉะนั้นทำธุรกิจนะครับจังหวะชิลมีจังหวะเหนื่อยมีต้องรู้นะครับจังหวะไหนเราควรเหนื่อยจังหวะไหนเราควรชิลอย่าเพิ่งรีบใช้เงินเร็วเกินไปนะครับนะครับสุดท้ายนี้ก็จบนะครับหวังว่าห้าข้อที่พี่ต๊ะเล่าไปเนี่ยนะฮะน่าจะมีประโยชน์นะไม่มากก็น้อยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ